สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มวยเกรียนสังเวียนเดือดนะครับ หากพูดถึงศึกซูเปอร์ไฟต์ของวงการมวยสากลที่ได้รับความสนใจจากแฟนมวยมากที่สุดในปีนี้ คงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับถ้าอันดับต้นๆที่แฟนมวยนึกออกจะเป็นศึกซูเปอร์ไฟต์ระหว่าง Gervonta Davis กับ Ryan Garcia ที่จะปะทุขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ โดยถึงแม้ไฟต์นี้จะไม่มีตำแหน่งแชมป์อะไรเป็นเดิมพัน แต่ก็มีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่ล้ำค่าไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือสถิติไร้พ่ายสุดเพอร์เฟกต์ที่ทั้งคู่ต่างก็รักษากันมาอย่างยาวนานนั่นเอง ก็อย่างที่ Michael Spinks เคยให้สัมภาษณ์ไว้แหละครับ อีกหนึ่งเสน่ห์ของกีฬามวยสากลที่ดึงความสนใจจากแฟนมวยได้เสมอ ก็คือเวลาที่นักมวยไร้พ่ายสองคนเผชิญหน้ากันบนสังเวียน เพราะก็อย่างที่เราทราบกันดีครับ โครงสร้างของวงการมวยสากลทำให้มวยสร้างของแต่ละสังกัด ต่างก็มีการปลุกปั้นเก็บสถิติแตกต่างกัน จนนำมาสู่คำถามสำคัญที่แฟนมวยอยากรู้มาตลอด คือมวยสร้างที่ว่านี้เก่งจริงหรือไม่ และพอต้องมาเจอกับมวยที่ไร้พ่ายด้วยกัน มันก็มีความเป็นไปได้สูงเลย ที่จะต้องมีสถิติไร้พ่ายของนักมวยคนใดคนหนึ่งถูกทำลาย เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะขอพาทุกท่านไปชมกันครับ ว่าตลอดระยะเวลาอันยาวนานของวงการมวยสากลนั้น มีศึกซูเปอร์ไฟท์ระหว่างสองนักชกไร้พ่ายไฟท์ไหนบ้าง ที่คลาสสิกติดตาตรึงใจไม่รู้ลืม ว่าแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ กับ สิบ ไฟท์มวยสากลสุดคลาสสิก เมื่อสองนักชกไร้พ่ายโคจรมาเจอกัน ไฟท์ที่ สิบ คาร์ลอส ซาลาเต้ปะทะอัลฟองโซ ซาโมรา ในช่วงปลายยุคทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถือว่าเป็นยุคที่เหล่าแฟนมวยชาวเม็กซิกันมีความสุขอย่างล้นเหลือเลยก็ว่าได้ เพราะว่าณตอนนั้น ดิวิชั่นรุ่นแบนตัมเวททั้งดิวิชั่นได้ตกอยู่ในกำมือของยอดมวยแดนจังโก อย่างคาร์ลอส ซาลาเต้กับอัลฟองโซ ซาโมรา ที่ครองตำแหน่งเป็นแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี และ ดับเบิลยู บี เอ ตามลำดับ ซึ่งถึงแม้ทั้งคู่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาตลอด แต่หลายๆคนก็แอบหวังอยู่ลึกๆแหละครับ ว่าสักวันสองยอดมวยเลือดเดือดคู่นี้จะหันมาวัดฝีมือกันเอง เพื่อหาราชาเพียงหนึ่งเดียวของพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ ทั้งนี้ตัวซาลาเต้และซาโมราต่างก็มีสไตล์การชกแบบบู๊ล้างผลาญและเดินหน้าฆ่ามันไม่ต่างกัน แถมยังมีอัตราส่วนการชนะน็อกที่น่าทึ่งพอๆกันด้วย โดยชัยชนะ สี่สิบห้า ครั้งของซาลาเต้เป็นการชนะน็อก สี่สิบสี่ ครั้ง ส่วนซาโมราที่มีดีกรีเป็นเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกนั้น ก็มีสถิติที่พูดได้เลยว่าเพอร์เฟกต์ไร้ที่ติ ชก ยี่สิบเก้า ไฟท์ชนะ ยี่สิบเก้า ครั้ง และทุกครั้งเป็นการชนะน็อกทั้งหมดเลย ปรากฏว่าหลังจากที่มีการเจรจากันอยู่นานสองนาน ในที่สุดซาลาเต้กับซาโมราก็ได้ตกลงที่จะชกกันแบบ สิบ ยก และไม่มีตำแหน่งแชมป์โลกของทั้งคู่เป็นเดิมพัน เพราะทางสถาบัน ดับเบิลยู บี เอ และ ดับเบิลยู บี ซี ในตอนนั้น ต่างก็ไม่ต้องการญาติดีกับอีกฝ่าย เลยปฏิเสธที่จะอนุมัติให้เข็มขัดแชมป์โลกของตัวเอง ถูกนำมาเป็นเดิมพันในไฟต์นี้ แต่กระแสความน่าดูของตัวไฟต์ก็มากพอที่จะทำให้แฟนมวยแห่กันมาชมไฟต์นี้ในสนามอย่างเนืองแน่น โดยผลการชกในตอนท้ายก็กลายเป็นซาลาเต้ที่โชว์ฟอร์มเด็ด ถล่มซาโมร่าร่วงลงไปหลายครั้ง จนพ่อของซาโมร่าต้องโยนผ้าขาวขอยอมแพ้ ซึ่งนอกเหนือจากแอคชั่นการชกที่มันระห่ำสมการรอคอยแล้ว อีกสิ่งที่ทำให้ไฟต์ระหว่างซาลาเต้กับซาโมร่าถูกจดจำเป็นพิเศษ ก็คงหนีไม่พ้นสารพัดเหตุวุ่นวาย ทั้งระหว่างชกและหลังชกที่ดูเดือดไม่แพ้มวยคู่นี้เลยล่ะ ไฟต์ที่ เก้า ออสการ์ เดลาโฮยาปะทะฟีลิกซ์ ทรินิแดด ในช่วงที่ทั้งคู่เผชิญหน้ากันบนสังเวียนเพื่อล้มแชมป์โลกรุ่นเวลเตอร์เวทของ ดับเบิลยู บี ซี และ ไอ บี เอฟ ทั้งออสการ์ เดลาโฮยาและฟีลิกซ์ ทรินิแดดต่างก็ได้ชื่อว่าเป็นนักมวยที่เก่งที่สุดในโลกแบบปอนด์ต่อปอนด์ของยุคนั้น โดยถึงแม้ตัวเดลาโฮยาจะถือกำเนิดบนแผ่นดินอเมริกา แต่ด้วยความที่เขามีเชื้อสายเม็กซิกันอยู่ในตัว ก็ทำให้เขาถูกโปรโมทอย่างหนักเลย ในฐานะฮีโร่ของชาวเม็กซิกัน เพื่อสร้างกระแสทำรายได้ให้มากที่สุด เพราะอย่างที่คอมวยทราบกันดีครับ มวยเม็กซิกันกับเปอร์โตริกันนั้น เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานาน เจอกันเมื่อไหร่คือการันตีความดุเดือดได้เลย เท่านั้นไม่พอ เนื่องจากไฟต์นี้เกิดขึ้นในช่วงปลายปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ซึ่งกำลังจะเข้าสู่ยุคสหัสวรรษใหม่ ก็ทำให้มีการโหมโปรโมทแบบสุดตัวเลยว่า เป็นไฟต์แห่งสหัสวรรษและยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่วงการมวยสากลเคยมีมา ส่งผลให้เกิดกระแสตอบรับที่ดีตามมา สามารถทำยอดขาย Pay Per View ได้สูงถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านชุด มากที่สุดในบรรดาคู่มวยที่ไม่ใช่รุ่นเฮฟวีเวทเลยทีเดียว น่าเสียดายที่ตัวไฟต์จริงๆ กลับไม่ได้ดุเดือดหรือยิ่งใหญ่สมคำโปรโมทเลย เมื่อทั้งเดลาโฮยาและตรินิแดดต่างก็พร้อมใจกันมาชกแบบเน้นชิงจังหวะเป็นหลัก โดยทางฝั่งเดลาโฮยาดูจะควบคุมสถานการณ์ส่วนใหญ่เอาไว้ได้ ก่อนที่จะมาตัดสินใจผิดพลาดเอาในช่วงปลายเกม เมื่อเจ้าตัวเอาแต่ถอยตั้งรับ แทบไม่ออกหมัดทำผลงานอะไรเลย ส่งผลให้ในตอนท้าย กรรมการสองคนเลือกที่จะให้ตรินิแดดเป็นฝ่ายชนะ ขณะที่อีกคนให้เสมอ เท่ากับว่าเดลาโฮยาต้องพบกับความพ่ายแพ้ครั้งแรก จากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของตัวเขาเอง และถึงแม้แฟนมวยจำนวนไม่น้อยจะคาใจกับผลลัพธ์ของไฟต์นี้ ทั้งเดลาโฮยากับตรินิแดดก็ไม่มีโอกาสได้ชกแก้มือกันอีกเลย ไฟต์ที่ แปด โจฟาเซียปะทะจอร์จโฟร์แมน เกือบ สอง ปีหลังจากที่พิสูจน์ตัวเองในฐานะราชารุ่นเฮฟวีเวทได้ด้วยการเอาชนะมูฮัมหมัดอาลี โจฟาเซียก็ต้องพบความท้าทายครั้งใหม่ที่มาในรูปของจอร์จโฟร์แมน ดาวรุ่งจอมโหดที่ชัยชนะ สามสิบเจ็ด ครั้งของเขา แบ่งเป็นการชนะน็อกมากถึง สามสิบสี่ ครั้ง และขณะนั้นตัวโฟร์แมนก็ชนะน็อกติดต่อกันมา ยี่สิบเอ็ด ไฟต์แล้ว แถมส่วนใหญ่ยังเป็นการน็อกได้ภายใน สอง ยกแรกอีกต่างหาก สาเหตุสำคัญที่ตัวโฟร์แมนถูกมองว่าเป็นนักชกคู่ขนานกับฟาเซีย ก็มาจากการที่พวกเขาทั้งสองคนต่างก็เคยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาเหมือนกัน และขึ้นชื่อเรื่องพลังหมัดอันรุนแรง กระนั้นถึงโฟร์แมนจะมีรูปร่างและสรีระที่ใหญ่กว่าฟาเซียอย่างเห็นได้ชัด คอมมูนิตี้วงการมวยในยุคนั้นกลับให้ฟาเซียเป็นต่อโฟร์แมนมากถึง สามต่อหนึ่ง เพราะมองว่าโฟร์แมนเป็นมวยที่มีดีแค่พละกำลัง และยังอ่อนประสบการณ์อยู่ แทบไม่เคยปะทะกับนักชกระดับตัวท็อปมาก่อนเลย ด้วยความที่ไฟต์ของฟาเซียกับโฟร์แมนเกิดขึ้นที่ประเทศที่เป็นเกาะอย่างจาไมกา ทำให้ไฟต์นี้ถูกเรียกว่า The Sunshine Showdown หรือการประชันฝีมือกลางแสงแดด และก็เป็นไฟต์นี้เองครับ ที่โฟร์แมนได้ฉายความน่าสะพรึงกลัวของเขาออกมา ด้วยการน็อกดาวน์นักชกที่ใครๆต่างก็ยำเกรงอย่างฟาเซีย ลงไปกองกับพื้นถึง หก ครั้ง ในระยะเวลาเพียงแค่ สอง ยก นำมาสู่ชัยชนะและจุดกำเนิดยุคสมัยของโฟร์แมนผู้ยิ่งใหญ่อย่างเป็นทางการ ไฟต์ที่ เจ็ด แลร์รี่ โฮมปะทะไมเคิล สปริง ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ณ ตอนที่มีการประกาศออกมาว่า แลร์รี่ โฮมจะขึ้นป้องกันแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทของ ไอ บี เอฟ กับไมเคิล สปริง ซึ่งเป็นแชมป์โลกรุ่นไลท์เฮฟวีเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี ซี และ ไอ บี เอฟ ก็ได้ก่อให้เกิดกระแสฮือฮาเป็นอย่างมาก เพราะไม่ว่าผลลัพธ์ของไฟต์นี้จะออกมาเป็นอย่างไร ก็จะมีประวัติศาสตร์หน้าใหม่ถูกจารึกอย่างแน่นอน อย่างแรกเลยก็คือ ในขณะนั้นตัวโฮมมีสถิติไร้พ่ายอยู่ที่ สี่สิบแปดศูนย์ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าโฮมชนะอีกแค่ครั้งเดียว เขาก็จะได้ชื่อว่าเป็นนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทที่ทำสถิติไร้พ่ายได้สูงที่สุดตลอดกาล เทียบเท่ายอดมวยหมัดหนักในตำนานอย่างล็อกกี้มาเซียโน ขณะที่สปริงก็มีสิทธิ์ลุ้นที่จะเป็นแชมป์โลกรุ่นไลท์เฮฟวีเวทคนที่สองที่ได้ครองแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท โดยตลอดระยะเวลานับร้อยปีที่ผ่านมา มีแชมป์โลกรุ่นไลท์เฮฟวีเวทได้โอกาสขึ้นชิงแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทมากถึง สิบสี่ ครั้ง แต่กลับมีเพียงบ๊อบฟิตซิมมอนเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ทำมันได้สำเร็จ และแม้จะพยายามปลุกปั้นฟิตหุ่นอย่างสุดความสามารถ แต่สปริงกลับทำน้ำหนักในวันชั่งได้เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ปอนด์ ขณะที่โฮมมาชั่งแบบสบายๆได้ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ ทว่านั่นก็ไม่ได้ทำให้สปริงเสียความมั่นใจไปเลย เมื่อเขาจัดการโชว์ฟอร์มเด็ด เบียดเอาชนะคะแนนโฮมไปได้แบบชวนช็อก ทำลายความฝันของโฮมที่ต้องการจะทำลายสถิติไร้พ่ายอันน่าทึ่งของมาเซียโนไปแบบไม่มีใครคาดคิด และถึงแม้โฮมจะได้โอกาสรีแมตช์กับสปริงต่อทันทีในไฟต์ต่อมา เขาก็ทำมันไม่สำเร็จ ถูกสปริงย้ำแค้นไปอีกครั้ง ซึ่งหลังจากนั้นตัวโฮมผู้เคยครองแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทลากยาวมาถึง เจ็ด ปีเต็ม ก็ไม่มีโอกาสได้สัมผัสรสชาติของการเป็นแชมป์โลกอีกเลย ไฟต์ที่ หก อีแวนเดอร์ โฮลิฟิลด์ ปะทะริดดิกโบ หากพูดถึงหนึ่งในไฟต์มวยสากลรุ่นเฮฟวีเวทที่ได้ชื่อว่าดีและยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ไฟต์ภาคแรกระหว่างอีแวนเดอร์ โฮลิฟิลด์กับริดดิกโบ ก็ถือเป็นอีกไฟต์ที่อยู่ในความทรงจำของคอมวยไม่รู้ลืม เพราะนอกจากไฟต์นี้จะเป็นการช่วงชิงความเป็นหนึ่งของสองยอดมวยผู้ไม่เคยแพ้ใครแล้ว แต่ละองค์ประกอบของมันยังสมบูรณ์แบบแทบจะในทุกๆด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นกระแสก่อนชก ความมันของตัวไฟต์ หรือเรื่องราวหลังจากนั้นที่ถูกต่อยอดออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หลังจากที่คว้าเหรียญทองแดงจากการแข่งขันโอลิมปิก โฮลิฟิลด์ก็ผันตัวมาชกมวยสากลอาชีพ ประสบความสำเร็จได้เป็นแชมป์โลกทุกสถาบันของรุ่นครุยเซอร์เวท ก่อนที่จะพิสูจน์ตัวเองได้อย่างเต็มภาคภูมิ จากการครองแชมป์โลกทุกสถาบันของรุ่นเฮฟวีเวทอีกรุ่น กระนั้นยุคสมัยการครองแชมป์ของโฮลิฟิลด์ก็มักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่ตลอด ว่าเต็มไปด้วยการปะทะกับนักมวยที่หมดสภาพหรือไม่ก็เลยจุดพีคของตัวเองมาไกลแล้ว อย่างบัสเตอร์ ดักลาส แลร์รี่ โฮม และจอร์จ โฟร์แมน นั่นทำให้พอมีข่าวว่าโฮลิฟิลด์จะขึ้นเผชิญหน้ากับดาวรุ่งไฟแรงอย่างริดดิกโบ วงการมวยสากลจะพากันตื่นตัว และเบนความสนใจมาที่ไฟต์นี้เต็มไปหมด เพราะว่าตัวโบมีดีกรีเป็นถึงเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิก และถึงแม้โบจะยังมีประสบการณ์การชกที่ไม่มากสักเท่าไหร่ แต่ด้วยรูปร่างของเขาที่ใหญ่โตเหมือนยักษ์ปักหลัน และมีพลังหมัดอันรุนแรงเกินต้าน ก็ทำให้หลายๆคนมั่นใจเลยครับ ว่าเขาจะต้องเป็นบททดสอบที่โหดหินสำหรับแชมป์ตัวเล็กหัวใจใหญ่อย่างโฮลิฟิลด์อย่างแน่นอน และก็จริงอย่างที่ทุกคนคาดหวังครับ โบสร้างปัญหาให้กับโฮลิฟิลด์ได้ตลอดทั้งไฟต์เลย แต่ทางฝั่งโฮลิฟิลด์เองก็สู้ยิบตาไม่มียอมง่ายๆเหมือนกัน โดยยกที่สิบของไฟต์นี้ดูเดือดถึงขั้นที่ทำให้สื่อจำนวนมาก ต่างก็พากันยกย่องให้มันเป็นหนึ่งในยกที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวยสากลเลย ซึ่งในตอนท้ายบทสรุปที่ออกมาก็เป็นทางด้านโบที่เอาชนะคะแนนโฮลิฟิลด์ไปได้ พร้อมเถลิงตัวขึ้นเป็นราชาคนใหม่ของรุ่นเฮฟวีเวท แต่เรื่องราวระหว่างทั้งคู่ก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะพวกเขาได้ขึ้นชกกันอีกถึงสองไฟต์หลังจากนี้ โดยไฟต์ที่สองเป็นโฮลิฟิลด์ที่เอาคืน ชนะคะแนนโบไปได้ ก่อนที่โบจะตามมาปิดไตรภาคด้วยการชนะน็อกโฮลิฟิลด์ในไฟต์ภาคสาม ปิดฉากอีกหนึ่งมหากาพย์สุดยิ่งใหญ่ไปอย่างน่าจดจำ ไฟต์ที่ห้า วิลเฟรโด โกเมส ปะทะคาร์ลอส ซาลาเต้ ก็อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นครับ ทุกครั้งที่นักมวยเม็กซิกันกับนักมวยเปอร์โตริกันโคจรมาพบกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็มักจะเป็นไฟต์คลาสสิกสุดเดือดอยู่เสมอ ซึ่งไฟต์ระหว่างวิลเฟรโด โกเมส กับคาร์ลอส ซาลาเต้ ก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆ ที่แฟนมวยมักจะนึกถึงเลย เมื่อพูดถึงมหากาพย์ของศึกสายเลือดสองเชื้อชาตินี้ โดยสาเหตุสำคัญที่ทำให้ไฟต์นี้ได้รับความสนใจ และถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก ก็มาจากอัตราส่วนการชนะน็อกของทั้งโกเมสและซาลาเต้ที่เข้าขั้นเหนือมนุษย์เหลือเกิน ณ ตอนที่ชกกันนั้น ซาลาเต้มีสถิติไร้พ่ายอยู่ที่ ห้าสิบสองศูนย์ แบ่งเป็นการชนะน็อก ห้าสิบเอ็ด ครั้ง โดยทั้ง เก้า ครั้งที่ชกในไฟต์ชิงแชมป์โลกของเขาล้วนจบลงด้วยการชนะน็อกทั้งหมดเลย ขณะที่อีกด้าน โกเมสก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย ยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ชนะ คือเป็นการชนะน็อกทั้งหมด เรียกว่าพูดได้อย่างเต็มปากเลย ว่านี่คือการปะทะกันของสองนักชกสายน็อกเอาท์อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ในไฟต์นี้ ซาลาเต้จะเป็นฝ่ายที่ปีนพิกัดขึ้นมาชิงแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทกับโกเมส แต่ตัวเขาก็ประสบปัญหาในการทำน้ำหนัก ต้องขึ้นชั่งถึง สี่ ครั้งเลยกว่าจะผ่านเกณฑ์ ซึ่งความอิดโรยจากการพยายามโหมตัดน้ำหนักของซาลาเต้ ก็ส่งผลต่อการชกของเขาอย่างชัดเจน เมื่อขาโหดแห่งเม็กซิโก ถูกโกเมสน็อกดาวน์ลงไปถึง สี่ ครั้งในระยะเวลา สี่ ยก ส่งผลให้ทีมงานของเขาต้องจำใจโยนผ้าขาวขอยอมแพ้แต่โดยดี ท่ามกลางเสียงเฮของแฟนมวยชาวเปอร์โตริกันในสนาม ที่ต่างพากันโห่ร้องยินดี ที่ฮีโร่ของพวกเขาสามารถกำชัยชนะในศึกซูเปอร์ไฟท์ครั้งนี้ได้สำเร็จ ไฟท์ที่สี่ ฮูริโอ ซีซ่า ชาเวส ปะทะเมลดิก เทเลอร์ ตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมา วงการมวยสากลถือว่ามีไฟท์สุดดราม่าที่ทำให้แฟนมวยเสียงแตกหรือสร้างข้อถกเถียงยาวนานไม่รู้จบหลายไฟท์มาก แต่ถ้าพูดถึงเรื่องตอนจบของไฟท์ที่ติดตาตรึงใจไม่รู้ลืม ยังไงอันดับแรกๆ ก็คงหนีไม่พ้นไฟท์ล้มแชมป์โลกรุ่นไลท์เวลเตอร์เวทของ ดับเบิลยู บี ซี และ ไอ บี เอฟ ระหว่างฮูริโอ ซีซ่า ชาเวส กับเมลดิก เทเลอร์ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่นอกจากจะทำให้กราฟชีวิตของชาเวสพุ่งทะลุเพดานยิ่งกว่าที่ผ่านๆมา อีกด้านหนึ่ง มันกลับสร้างความเสียหายกับชีวิตของเทเลอร์ จนไม่อาจกลับมาพีคเหมือนเดิมได้อีกเลย เช่นเดียวกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ตามติดตัวกรรมการริชาร์ดสตีลมาจนถึงทุกวันนี้ แน่ละครับว่าความน่าสนใจของไฟต์นี้ หลักๆเลยก็มาจากสถิติไร้พ่ายของชาเวสที่ลากยาวมาถึง หกสิบแปดศูนย์ ขณะที่อีกด้านเทเลอร์ผู้ได้ชื่อว่าฮีโร่ของประชาชนชาวอเมริกัน ก็มีผลงานเคยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาแล้ว และตลอด ยี่สิบห้า ไฟต์ที่ผ่านมา ก็แทบไม่แสดงจุดอ่อนอะไรให้เห็นเลย ทำให้แฟนมวยต่างพากันจินตนาการ และถกเถียงกันสนุกปากเลยว่า จะเกิดอะไรขึ้น หากนักชกสไตล์บู๊แหลกและหมัดหนักอย่างชาเวสต้องเจอกับนักชกจอมเทคนิคที่มีสปีดหมัดรวดเร็วดังสายฟ้าแลบอย่างเทเลอร์ ผลลัพธ์จริงๆที่ออกมา ปรากฏว่ากลายเป็นเทเลอร์ที่ใช้เทคนิคอันเหนือชั้น ออกหมัดเล่นงานชาเวสจนกลายเป็นฝ่ายขึ้นนำแบบชัดเจน ทว่าในยกสุดท้าย พลังหมัดที่ชาเวสพยายามซัดใส่เทเลอร์มาอย่างยาวนาน ก็เริ่มสัมฤทธิ์ผล ทำเอาเทเลอร์ถึงกับมีอาการบอบช้ำอย่างเห็นได้ชัด ก่อนที่ชาเวสจะเรียกเสียงเฮแบบกระหึ่มสนาม ด้วยการซัดหมัดส่งเทเลอร์ร่วงไปในช่วงไม่กี่วินาทีสุดท้าย และแทนที่เทเลอร์จะขานรับคำถามของกรรมการริชาร์ดสตีล เขากลับเอาแต่จ้องมองไปที่มุมของตัวเอง ส่งผลให้กรรมการริชาร์ดสตีลตัดสินใจโบกระงับไฟให้ชาเวสเป็นฝ่ายชนะน็อก ขณะที่เหลือเวลาอีกเพียงแค่สองวินาทีก็จะหมดยกอยู่แล้ว ด้วยผลลัพธ์ดังกล่าว ส่งผลให้แฟนมวยเกิดเสียงแตกออกเป็นสองฝั่งชัดเจน โดยฝั่งหนึ่งมองว่ากรรมการริชาร์ดสตีลตัดสินใจได้แย่มาก เพราะว่าเวลากำลังจะหมดอยู่แล้ว และตัวเทเลอร์ก็ไม่ได้หมดสติหรือดูย่ำแย่อะไรขนาดนั้น ขณะที่อีกฝั่งก็มองว่ากรรมการริชาร์ดสตีลตัดสินใจถูกต้อง เนื่องจากตัวเทเลอร์ไม่ยอมขานรับคำถามของกรรมการ และผลการตรวจร่างกายหลังจบไฟต์ก็พบว่าเทเลอร์มีอาการกระดูกเบ้าตาแตก และอวัยวะภายในได้รับความเสียหายหลายแห่ง ซึ่งอาการบาดเจ็บดังกล่าวก็ดูจะส่งผลกระทบต่อชีวิตนักมวยของเทเลอร์ไม่ใช่น้อยเลย เพราะหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยกลับมาพีคได้เหมือนเดิมอีกแล้ว และถึงจะได้โอกาสรีแมตช์กับชาเวสในอีกสี่ปีต่อมา ผลลัพธ์ที่ออกมาก็กลายเป็นชาเวสย้ำแค้นอัดเทเลอร์จนสิ้นสภาพไปแบบบอบช้ำในยกที่แปด ไฟต์ที่สาม ไมค์ไทสันปะทะไมเคิลสปิง ในบรรดาทุกๆพิกัดน้ำหนักของมวยสากล พิกัดรุ่นเฮฟวีเวทมักจะถูกมองเป็นเพชรล้ำค่าของวงการนี้อยู่เสมอ ดังนั้นผู้ที่ได้ครอบครองแชมป์โลกของพิกัดนี้ จึงมักจะได้รับสมญานามว่าเป็น The Baddest of them all หรือว่าเป็นนักชกที่โหดที่สุดของวงการ ซึ่งในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ตำแหน่งดังกล่าวก็ได้เกิดความขลังขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เมื่อไมค์ไทสัน เด็กหนุ่มจอมอันตราย สร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี ซี และ ไอ บี เอฟ กระนั้นแฟนมวยบางส่วนก็ยังมองว่าไทสันไม่ใช่แชมป์โลกตัวจริงอย่างเต็มภาคภูมิอยู่ดี เนื่องจากเขายังไม่ได้โค่นอีกหนึ่งนักชกที่หลายๆคนมองว่าเป็นแชมป์โลกตัวจริงเหมือนกัน อย่างไมเคิลสปิงนั่นเอง สำหรับเรื่องราวที่ทำให้สปิงกลายเป็นราชาไร้บัลลังก์ก็ต้องย้อนกลับไปสามปีก่อนที่เขาจะเจอกับไทสัน โดยในตอนนั้นสปิงได้สร้างปรากฏการณ์ช็อกโลกด้วยการเอาชนะแลร์รี่โฮมผู้ไร้เทียมทาน และเปรียบเสมือนราชาของรุ่นเฮฟวีเวทได้ถึงสองครั้งสองครา ทว่าแทนที่จะอยู่ทำหน้าที่แชมป์โลกต่อไปตามคำสั่งสถาบัน สปิงกลับเลือกที่จะสละตำแหน่งเพื่อเปิดศึกทำเงินกับซูเปอร์สตาร์ของยุคนั้นอย่างเจอรี่คูนี่แทน ส่งผลให้เขาถูกปลดออกจากตำแหน่งแชมป์ไป เหลือแต่เพียงเข็มขัดแชมป์โลกของเดอะริงแค่เพียงเส้นเดียวที่ยังอยู่กับเขาเหมือนเดิม และก็เป็นช่วงหลังจากนั้นเองครับที่ไทสันได้ปรากฏตัวขึ้น และสร้างยุคสมัยการครองแชมป์อันน่าสะพรึงกลัวของเขาขึ้นมา อย่างไรก็ตาม ขณะที่แฟนมวยบางส่วนแอบเชื่อว่าทักษะเชิงชกอันคาดเดาได้ยาก ไอ คิว มวยที่ไม่ธรรมดา และช่วงชกที่ยาวกว่า จะทำให้สปริงสามารถรับมือกับไทสันได้อย่างสูสี ทว่าช่วงเปิดตัวก็พอจะเห็นได้แล้วล่ะครับ ว่าสปริงดูกดดันกับไฟนี้มากๆ ซึ่งทุกอย่างก็มาเผยให้เห็นอย่างเต็มตัวบนเวที เมื่อไทสันจัดการทำลายสปริงลงในระยะเวลาเพียงแค่ เก้าสิบเอ็ด วินาที และก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ ที่สปริงจะเลือกโบกมือลาอาชีพนักมวยหลังจบไฟนี้ ไม่ได้กลับมาขึ้นชกกับใครบนสังเวียนอีกเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไฟที่สอง ฟลอยด์ เมย์เวเธอร์ จูเนียร์ ปะทะคาเนโล อัลวาเรส ถือเป็นศึกซูเปอร์ไฟท์ระหว่างสองนักชกไร้พ่ายในยุคหลังๆ ที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ ให้กับวงการมวยสากลไม่ใช่น้อยเลยนะครับ สำหรับการเผชิญหน้ากัน ระหว่างฟลอยด์ เมย์เวเธอร์ จูเนียร์ ยอดมวยจอมทำเงิน กับคาเนโล อัลวาเรส ซูเปอร์สตาร์คลื่นลูกใหม่ของชาวเม็กซิกัน เพื่อช่วงชิงตำแหน่งราชาของรุ่นไลท์มิดเดิลเวท ซึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้ไฟต์นี้ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับทีม marketing ของโชว์ไทม์และโกลเด้นบอยที่ขยันโปรโมทไฟต์นี้แบบจัดหนัก มีซีนให้ไปในทุกสื่อทุกรายการของฝั่งอเมริกา ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ ที่ไฟต์นี้จะสามารถทุบสถิติ Pay Per View และยอดขายบัตรในสนามได้อย่างถล่มทลายเลย โดยทางฝั่งเมเวเทอร์ได้ค่าเหนื่อยจากไฟต์นี้ไปถึง สี่สิบสอง ล้านเหรียญเลยทีเดียว สำหรับคำโปรยของไฟต์นี้ก็คือคำว่า The One เพราะว่านี่คือการช่วงชิงความเป็นหนึ่งของวงการมวยสากล โดยทางฝั่งเมเวเทอร์ซึ่งขณะนั้นคือนักชกอันดับหนึ่งแบบปอนด์ต่อปอนด์ของโลก ถูกปู story ให้มาเป็นยอดมวยไม้ใกล้ฝั่งที่มีโอกาสแพ้ทุกขณะ หากยังไม่คิดที่จะแขวนนวม ขณะที่คาเนโลก็ถูกวางบทให้เป็นตัวแทนนักชกคลื่นลูกใหม่ ที่จะมารับไม้ต่อความยิ่งใหญ่จากเมเวเทอร์อีกทีหนึ่ง มีหนำซ้ำไฟต์นี้ยังถูกจัดขึ้นในช่วงเทศกาลวันชาติเม็กซิโกของปี สองพันสิบสาม อีก ดังนั้นจึงไม่ต้องสงสัยเลยล่ะครับ ว่ามันจะเรียกร้องความสนใจจากสองตลาดยักษ์ใหญ่ของวงการมวยสากลได้มากขนาดไหน ทว่าผลลัพธ์ของตัวไฟต์กลับไม่ได้ออกมาสูสีอย่างที่หลายๆคนเชื่อเลย เพราะว่ามันเหมือนกับเมเวเทอร์มาเปิดคลาสสอนมวยให้กับคาเนโลเลยก็ว่าได้ แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ขนาดหลายๆคนมองว่าเกมการชกมันห่างชั้นกันมาก กรรมการ ซี เจ ลอสกลับออกคะแนนให้ทั้งคู่เสมอกันซะงั้น ยังดีที่กรรมการอีกสองคนยังมีสติมากพอที่จะให้เมเวเทอร์เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป ส่งผลให้นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่คาเนโลต้องพบกับความพ่ายแพ้ ส่วนกรรมการ ซี เจ ลอสก็แสดงความรับผิดชอบออกมา ด้วยการโบกมือลา ไม่ขอกลับมาทำหน้าที่เป็นกรรมการอีกเลย ไฟท์ที่หนึ่ง โจฟาเซียปะทะมูฮัมหมัดอาลี ในช่วงยุคหลังๆของวงการมวยสากล คำว่าไฟแห่งศตวรรษมักจะถูกนำมาใช้บ่อยมาก เวลาที่ทางโปรโมเตอร์ผู้จัดต้องการสร้างกระแสหรือบิวราคาให้กับคู่มวยยักษ์ใหญ่ที่ตัวเองจัด แต่ก็มักจะบ่อยครั้งอยู่ครับ ที่ผลลัพธ์ของไฟท์เหล่านั้น มักจะออกมาไม่เปรี้ยงป้างสมคำโปรยสุดเวอร์วังสักเท่าไหร่ กระนั้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ซึ่งเป็นยุคทองที่มวยรุ่นเฮฟวีเวทกำลังได้รับความนิยมถึงขีดสุด มันคงจะไม่เป็นการกล่าวเกินเลยไปนักหรอกครับ หากจะบอกว่าการพบกันของสองราชาไร้พ่าย อย่างโจฟาเซียกับมูฮัมหมัดอาลีนี่แหละ ที่เป็นไฟแห่งศตวรรษของจริง ณ ตอนที่ไฟต์นี้เกิดขึ้น โจฟาเซียคือเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวททุกสถาบัน และมีสถิติการชกที่น่าสะพรึงกลัวติดตัว คือชนะ ยี่สิบหก ไฟต์รวด และแบ่งเป็นการชนะน็อกมากถึง ยี่สิบสาม ครั้ง ขณะที่ตัวอาลีเองก็สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเหมือนกัน ว่าเป็นราชาไร้มงกุฎ เพราะว่าเขามีเหตุให้ถูกปลดเข็มขัดแชมป์โลกทั้งหมดไป จากการปฏิเสธที่จะเข้ารับการเกณฑ์ทหารเพื่อไปรบในสงครามเวียดนาม แถมการกระทำดังกล่าว ยังทำให้อาลีถูกแบนจากการชกมวยไปนานกว่า สาม ปีเต็ม เพราะฉะนั้นพอได้กลับมาชกมวยต่อ เป้าหมายแรกของอาลีก็เลยหนีไม่พ้นการทวงเข็มขัดแชมป์โลกที่เคยเป็นของเขากลับคืนมายังไงล่ะ ไม่ต้องสงสัยเลยละครับ ว่าการพบกันของสองราชารุ่นเฮฟวีเวทณสนามมวยเก่าแก่ของโลกอย่างเมดิสันสแควร์การ์เด้นจะสร้างปรากฏการณ์เรียกความสนใจจากแฟนๆ ทั้งที่เป็นคอมวยและไม่ใช่คอมวยได้อย่างล้นหลาม ซึ่งเมื่อถึงคราวที่ทั้งคู่ต้องขึ้นประชันฝีมือกัน ทั้งฟาเซียและอาลีต่างก็ชกกันอย่างสุดความสามารถ ไม่มีกักไม่มีออม ก่อนที่สุดท้ายจะกลายเป็นฟาเซียที่เอาชนะคะแนนพร้อมมอบความพ่ายแพ้ครั้งแรกในชีวิตให้กับยอดมวยจอมโวอย่างอาลีได้สำเร็จ แม้จนถึงทุกวันนี้ไฟต์สุดคลาสสิกไฟต์นี้ก็ยังได้รับการยกย่องอย่างแพร่หลาย ให้เป็นหนึ่งในไฟต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของวงการมวยสากล และควรค่าแก่การรับชมเป็นที่สุด ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้กันจนจบ รู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือมีอะไรอยากเพิ่มเติม สามารถติชมกันได้ในช่องคอมเมนต์ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ